ต่อเนื่องไปกับรถสไตล์มินิมอลนะครับ ตัวนี้ก็ ยอดฮิตโด่งดังเป็นตำนานไปแล้วไดฮัตสุมิล่านะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นตัวนอกตัวสุดท้ายนะครับ เป็นตัวเก๋งแท้เลยนะครับ คือโครงสร้างเป็นรถเก๋งเลยนะครับ 5 ประตูครับตัวนี้นะครับ เพราะว่ามิล่าที่เข้ามาทำตลาดในเมืองไทยจริงๆตัวหลักเขาคือมันเป็นตัวกระบะแล้วมาแปลงให้เป็น ตัว เก๋งนะครับ มีแค่ 2-3 ประตูนะฮะ ตัวนั้นก็เพื่อจะได้งบประมาณประหยัด ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายเรียกว่าเป็นตัวหรูตัวแพงเขาแหละครับนะฮะ ยังหลงเหลือสภาพนี้มาได้รอมากทำสีมาแล้ว เปิดตัวมา 119,000 บาทเป็นราคาฐานครับ ตัวนี้บอดี้นี้นี่ก็ราคานี้แหละครับ ยิ่งก็ทำมาด้วยเนี่ยเปลี่ยน ใส่ชุดกันชนหน้าหลังนี่รู้สึกเขาจะเรียก L500 บอกว่าจำไม่ได้ไม่แม่นยำนะครับ เครื่องนี้ก็น่าจะเป็นไดฮัตสุอาจจะไม่ใช่ตัวเทอร์โบนะ แต่เขาก็จะลงกันที่ 660 แต่เป็นบอดี้นี้เนี่ยไอ้เครื่อง 660 มันคือเครื่องที่ติดมากับรถมันอยู่แล้วนะครับ อย่างมิล่า ตัวที่ทำตลาดในเมืองไทยพอถึงเวลาเขาต้องเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนอะไรเขาก็จะมาลง 660 ตัวนี้แหละครับ ตัวนี้เกียร์ออโต้ด้วยภายในอะไรก็ดูดีขึ้นวัสดุดีขึ้นจากตัวมิล่าที่ทำตลาดนะครับ ตัวนี้มิล่านี่ไม่ต้องกังวลเลยนะ มันเป็นรถที่อยู่ในคลาสของรถเรโทรรถสะสมมีแฟนคลับเฉพาะกลุ่มเหมือนพวกซูซูกิคาริเบียนนะครับ คุณไม่มีวันที่จะหาอะไรไม่ได้ใช้กล้าพูดอย่างนี้เลยดีกว่า แล้วก็ไม่ต้องรอนานด้วยของมีป้อนตลาดอยู่ตลอดนะครับ มันเป็นรถกลุ่มคลาสสิกที่คนเขาเล่นกันเยอะนะครับ มันก็เลยมีผู้ผลิต ผู้จัดหาหลายรายที่เขาหาของมาป้อนตลาดได้ตลอดเวลานะครับ ถ้าชอบใจคันนี้สนใจก็ติดต่อไปได้ครับ ขอให้โชคดี